เจนะ
เดี๋ยวละเอากลาง
ผู้ดิดเลยมา
เบิ่งหลานน้อยมา
ไหน อุ้ยเมื่อยเด้
ไอ้ไทยคือประทายล่ะ
โอ้ ย
หืม
สัมภาษณ์กับสัมภาษณ์ล่ะ
อุ้ย
ขอคลิปละละทั่วโลกเลย
แล้วค่อยมีอันแพมเพิร์สให้อยู่เขาซื้อมาห่อบักใหญ่แล้วมันมันน้อยนะ
บ่
ค่อยซื้อเอามาให้เจ้า
เออ
ไอ้บักอันนั้นมันใส่บ่ได้
อัน
บุญรอดอ่ะ
เออ
เป็นอะไร
เจ็บแล้ว
ก็
ผ่าตัดบ่
ตัวไอ้ลองลองไอ้ตัวที่ชี้มาที่ว่ามันเล็กนี่ประมาณหนึ่งปีบอกเลยประมาณ
ขอดเอง
อันไหน
ไอ้แพทเพิร์ดบอกประมาณหกเดือนบอก
บ่แล้วมันมันโตน้อย
เออตัวน้อยนะ
ใส่ได้อยู่
เออมัน
เอารอเอาไว้ให้มันใส่ตอนใหญ่ก็ได้มีเป็นเพอ
แมนแมน เนาะ
ตัวตัวน้อยประมาณประมาณเจ็ด
เออ ก็ซื้อมาห่อนั้นนะสามร้อยละแล้วไอ้รถบอกว่า
เจ็ดแปดเดือนประมาณนี้บอก
เออตอนนี้ก็ใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่
เออนั่นแหละ
อ่ามันมีรุ่นน้อยอยู่
โอ้จะหาย
แต่ลูกชายดีใจไหม รอคือพ่อมันเนาะ
นึกไปสัมภาษณ์คุณคือพอมันเลยล่ะ
สัมภาษณ์เจ้าค่ะ
โอ้ยสุดยอดเออ
เอาก็ลูกพ่อเฮ้ย
สัมภาษณ์คุณ
ปากบางๆน่ะ
อืมปากบานบานปากพ่อบานเหรอ
ดีแล้ว คอยก็จะได้คอยก็จะได้ผู้ชาย
อ๋อ
โอ้จะได้หลานผู้ชาย
แม่นไผ่ แม่นเพื่อนยางมาน่ะมันอ่ะ เด็กน้อยเจ้าต้องอุ้ม
ไอ้อันดา
ฮะ
โทรศัพท์
เออพักผ่อนสิ ถือทั้งม้าทั้งคนเหลือเนาะวันนี้โอ้ย
แนวนั้นแล้วบัดเทากะทะบึงกว่า
<laughs> นั่นแล้ว
เมื่อยเลยหายใจบ่อิ่ม
กินข้าวกินน้ำหลาย
ไอ้แว่นตาวัดสายตาแบบเราดูหนังสือแบบ
หุ้ยอะไรวะข้าวก้นนี่
แล้วก็ดู ดูไม่ออกเลย
ๆมด
อุ้ยตายแล้ว
พอเห็น
ตักกะ
มันเลยมุด
มดไต่เจ้า
แตน
ไปเลยดูไม่ออกเลยว่าตัวอะไรตัวอะไรมองไม่ออก
ใส่แว่น
มันมีอยู่
ต้องหาแว่นตัดนะแว่น
มันมันมีไหมแว่นขยายที่ตัวหนังสือ
เขาเป็นคนที่ไหนแฟนเจ้า
ศรีสะเกษ
มีไหม
น่าจะมี มีเยอะแยะในอินเทอร์เน็ต
ศรีสะเกษบ้านไผวะ
ไม่ใช่ใช้
อำเภอขุขันธ์เขมร
ตัดแว่นกันแดด
แม่นไผเบิ่งหนังนะ
ของแท้ มักเดิม
พ่อก็ใส่ได้หมด
เริ่ม
กันกัน เขาเรียกอะไรกันแสงเฉยๆ
ใส่ สายตายาว
นอนคลอดเพิ่งคลอดค่ะ
สายตายาวก็คือเห็นระยะไกลระยะใกล้
แม่เขา
เออแล้วการซัก
อืมมีคนมาถ่ายแล้วด้วยนี่
จากปะ
ชื่อว่าอะไรอะ
มังกร
มังกรโอ้โหมานินมังกร
พุ่งออกมา
เอาหัวเอาจะให้หัวเงี้ยงไหมอุ้ยตกตาย
เขาค่อยว่านอนนั้นนะพัด
ถ้าดูยาวๆเนี่ยซัก
ยานหูมันเบ็น
อยู่ใกล้ๆ
บ่เบนดอก
มันก็
มันก็เจ้าก็เชียงเชียงให้มันตรงกันตัว
เออและ
ประยุไปใช่
ไปอำเภอตัวเป้า
อืม
เรียกเรียกได้
อืมมาน้อยแท้เนาะ
สามโลสองอะยาย
อืมลืมมันเปิดให้
เก่งนะแต่ว่าพ่อแบบว่า
กลับวันไหนกลับวันไหนกลับบ้าน
วันนี้ครับ
อุ้ย
ตอนเย็น
คือกลับเร็วแท้
โอ้ย
โอ้มาตั้งสิบวันละเจ็ดเจ็ดแปดวันแล้วครับ
เอา
บอก
ไปอยู่โน่นมุกดาหาร
วันหนึ่งวันหนึ่ง วันวันหนึ่งมัน
อะไรนะ
ไปอยู่มุกดาหารตั้งหลายวัน
โอ้
เขาไปนอนโรงพยาบาลเลยอาทิตย์แปดมื้อ
เออ เมื่อขึ้นไปศาลนะว่าจะไปเยี่ยมหมอเขาไม่ให้เยี่ยม
เมื่อคืนเมื่อวานนี่นะเขาไปต่อกฐินอยู่มาจากกรุงเทพเลยล้านกว่านะไอ้คำหลานน่ะ
อืม มันอยู่ห้องลุงเด้
ที่พ่อพามาน่ะ
บอก
ตรงนั้นแหละเขาฆ่ากันน่ะ เมื่อวานนี่ เจ้าภาพถูกยิงตาย
ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกันเลยยาย
ร้อน
โหนี่อาหาร อาหารคนหรืออาหารอะไร
อาหารคนนี่แหละทั้งคนทั้งหมา
ทั้งคนทั้งหมา
ขยำลงขยำยายยายไปดูนามาเหรอ
อืม
เหรอ หมาซักผ้าซักแพร ทั้งคนทั้งหมาแหละ
ไม่ได้ไปเยี่ยมพี่แดงว่ะ
เออพี่แดงก็บอกว่าไม่ได้ไปเยี่ยมยายรอง
โอ้ตาคนค่อยแห้งเมื่อยอยู่เดียวนี่
เมื่อยบอกพักผ่อนเยอะๆก็ไม่ได้ไปหายาย
นะ อยากได้พันมักมักละกออันนี้จังเลยว่ะ
ลูกเอาแม่ไม่ใช่ไอ้หนุ่มทางหรอบอก
พันสีสีเหลืองนะมันสุกหรือยัง มันสุก
เออเอาให้พี่อนุวัฒน์แล้ววันนั้นอ่ะเดี๋ยว
ปานดูสิลูกนั้นนะมันสุกยัง
ตอนนี้มันจะสุกแล้วนี่
ลูก ลูกชุดท้ายน่ะ จับมา บอค่ะ เออลูกนี่ละปานนี่
เดี๋ยวเอาลูกนี้ก็สุก
เว้ย สุกยังทิ้ง เอาเอา
เออ มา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 อันนี้ก็สุกแล้วนี่ มาเร็วๆ
อะไรอ่ะ
จะออกถนน
อ๋อ
มา เข้ามา มาหาอาบน้ำ อาบน้ำก่อนไป ไอ้ไอ้ลูกนั่นแหละเดี๋ยว
เนี่ย มะละกออ๋อพัน พันใหม่พันอะไร
ไม่ต้องลายกับเกี่ยวข้าวเรารถเกี่ยวเฮ้ย
ฮะ
เกี่ยวข้าวเรารถเกี่ยวเราคนเกี่ยว
เอาคนนี้แล้วเกี่ยวรถเกี่ยวบ่ได้ดอกข้าวงามปานนั้น
เอาว่ามา
มันตึ้งอะไร
ข้าวที่เท
หน้าที่
อ่าข้าวที่ที่
เขางามบอก
เขางามแล้วเลย
บอก ที่แล้วแห้งคักอ่ะ
อืม จังมันสิได้เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวค่อยไปดูลูกนั้นก่อน แล้วบุ้งเกเจอหุ่นก่อน อย่าโป๊นะอย่าหันกล้องมาทางนี้นะ
โปแล้วได้แล้ว ได้ตั้งนาน
คนเขียนเนาะ
อืมเอารถเกี่ยวเอา ปิดระบายน้ำนะ
ทีละล้างรถ
ล้าง
ล้าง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 รถตัวดำได้ล้างเลย
โอ้ โอ้โห อันนั้นไปเกี่ยวไหนวะนะ
อยู่บ้านเจ้าบ่เนี่ย
ฮะ
อยู่บ้านเจ้าบ่
บ่แม่นจักรถไผบ่จักเขา
รถซื้อบ่
อืม
ซื้อรถซื้อไม่ใช่
มะละกอต้องล้าง ปลูกผักไว้กินเนาะสวนครัวน้อยหนึ่ง นั่นบ่มีน้ำบ่ เบิ่งหดให้ก่อนเด้อ มีน้ำมาลุงยุ
แล้วเรื่องใจเลย
อายุ
เป็นแฟน แต่เรื่องไม่ไม่ที่เราทำ ที่เราลิ้นไปเรื่อยเดี๋ยวนี้
ลดให้หน่อยเขาไม่มีเวลาลด เขาไปเฝ้าหลานเขาอยู่โรงพยาบาล ปายุ อืม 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 มาก็ได้มะละกอลูกหนึ่ง บ่มีเงินได้เนาะหิบเอา ตกรถได้
เรียกเรามางวดนี้
เลข บ่เคยได้เลข เศร้าได้แล้วผู้ประธรรมแม่เอผู้เราเป็น
แล้วก็ สำคัญเลย
อืมเรา
แต่ท้าเราสัมภาษณ์หลานหลานจ้าก็ออกได้ก็ได้คลิป
มันเศร้าเข้าเลย ได้อยู่นี่
เขาโฆษณาเขาเขาก็ มันร้อย
ได้อยู่
ร้อยอะไรแล้วเขาให้ร้อยละสามบ่คนละสามบ่
อหย่างคนละสาม
หัวละสามเหมือนบ่ แต่ว่าหมื่นคนนี่ก็ได้สามหมื่นแบบนี้บ่
โอ้ยเลยได้
หมื่นคนนี่ก็ได้เก้าหมื่น
ไม่ไม่ใช่มันเป็นเหรียญ
มันไม่ไม่เป็นแบบนั้นบ่
อืม ถ้าหมื่นคนมันก็ได้สามหมื่นมันก็รวยแล้วสิ
ให้เก้าหมื่นไปนอกคนละสามบาทเนาะ คนละสามบาทเขาลงโฆษณาก็ได้
รถใหญ่ ไม่ใช่ดอกเข้าใจอะไรผิดป่ะเออ
ไม่ใช่บ่
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณ